และอุโมงค์น้ำลำพยังภูมิพัฒน์จังหวัด
ความเป็นมาของเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกด้านขวา
อันนี้หัวหน้าส่วนราชการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สถานา เวรมณีสิกขาประทัง
ชาติจังหวัดผู้บริหารสมาชิกองค์กรปกครองนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายแพทย์แสวงหอมดานนะครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครนายกได้ประสานงานสำหรับการดูแลสุขภาพของทุกๆท่านครับ
ค่ะสำหรับ หน่วยงานนะคะและหน่วยราชการที่อัญเชิญผ่านผู้หนุนทองพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญด้านทิศเหนือของเวทีได้เลยค่ะท่าเทียบเรือสมาคมศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชกรและอธิบดีกรมชลประทานจะกราบบังคมทูลรายงานความ
5 ส่วนด้วยกันนะครับจังหวัดนครนายกที่จะอยู่ส่วนนะครับหน่วยงานต่างๆที่เดินทางมาภายหลัง เนื่องจากวันนี้นะครับหน่วยงานที่เดินทางมา
มีความสุข อย่าง พอยังคงขาดแคลนน้ำในการเพาะปลูกนะคะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้ประชากรนั้นอยู่อย่างมีความสุขค่ะ
ครับขณะนี้ นะครับ
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังพุทธังสรณังคัจฉามิเวรมณีสิกขาปะทัง
มาติยามิ
อทินนาทานะมณีสิกขาปะทังสมาธิยาทา เวรมณีสิกขาปะทังสะมาทฐานา
เก ตุวายังรัตนัง
ตังสุมังทิเว สุโตปะเตเวสังฆา อนุโมทนาโส
ริม พ่วงขุนด่าน ซึ่งใช้นักแสดงทั้งสิ้น100นะครับจะเป็นธงรำวงนครนายก
ในวันนี้ เรามีแท้ๆที่น้องของ ตอนเก็บเกี่ยว ไม่ค่อยได้ บางครั้งแรงแห้งเกินไป ไม่มั่นคง สี่ธันวา บาลรักนาตรงสร้างเขื่อนลง อย่าให้รอ รายได้ ดี มานานจึงมีงานกันประจำ มารวมที่นี่ อยู่แห่งเดียว สร้างเขื่อนงามเหลือหลายเป็นที่สนใจ
ชาติไทยเที่ยวกันเถอะเลย วันละมากลากมา กับพันลาวไทยไม่ไกลวัดบางแค รอเกิดศึกษา
เพราะนอกจากจะช่วยลดอุณหภูมิของคอนกรีตแล้ว ยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงของตัวเขื่อนในระยะยาว อีกทั้งยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการ จากวันแรกของการเริ่มก่อสร้าง ได้ดำเนินการสำรวจและปรับพื้นที่บริเวณฐานเขื่อน ถางป่า
Stop Service ด้วย เคาน์เตอร์บริการที่มีคุณภาพสูง ตลอดจนการให้ประชาชนสามารถบริการด้วยตนเอง หรือที่เรียกว่า Self Service ผ่านทางอินเทอร์เน็ต Wi-Fi
ดีจังเลยใช้บัตรประชาชนใบเดียวจำนำข้าวได้อย่างรวดเร็ว
สำหรับเขื่อนดินปิดช่องเขาต่ำมีลักษณะเป็น
ก็เป็นส่วนรวมส่วนหนึ่งที่เรามาอยู่กันที่นี่ค่ะ
ครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติและชาวจังหวัด
ความอยู่ท่ามกลางประชาชนของพระเจ้า
นาฬิกา30 นาที ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แพทย์ศิริราชนะครับ โดยในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ฉลองพระองค์ในเครื่องแบบทหารเรือนะครับ
ประสบนิกรนั้นได้สังเกตเห็นอย่างเป็นอยู่ของประสบนิกรริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ และยังทรงเยี่ยมเยียนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ต้องประสบกับอุทกภัยเมื่อปลายปี 2500
คือขยับมาได้ครับแต่ให้
ประสบนิกรที่อยู่ ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานั้นยัง จะได้มีโอกาส ได้เห็นภาพแห่งความสำนึกในพระ
ในช่วงเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2538 เริ่มให้กรมชลประทาน พิจารณาระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง โดยก่อสร้างประตูระบายน้ำเพื่อแยกน้ำเค็มและน้ำจืดออกจากกัน และได้พระทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
อุทกภัยที่โหดร้าย หยาดน้ำตากับดินเปรี้ยว จังหวัดที่ทุกข์ตรมกับความทรมาน นครนายกในอดีต
นม อันมีความหมายว่าประตูระบายน้ำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริสร้างขึ้น และโครงการประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์จังหวัดนครศรีธรรมราช อันมีความหมายว่าประตูระบายน้ำที่ให้ประสบความสำเร็จในการแยกน้ำค่ะ
ภาพสูง เพราะบารมีของพระองค์ท่านนั้นเราจึงมีชีวิตใหม่ในนครนายกที่เรามีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ปัญหาดินเปรี้ยวที่ไม่สามารถทำไร่ทำนานะครับในพื้นที่ขององครักษ์เนี่ยก็สามารถที่จะมีน้ำเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยงได้ทำให้ สภาพของดินเปรี้ยวนั้นหายไปนะครับภายใต้ของการปล่อยน้ำลงไปสู่เกษตรกรรมนั้น เราได้มีการใช้
ขาดน้ำพวกเขาก็เหมือนขาดชีวิต น้ำแควน้อยได้อีกครั้ง
ซึ่งณเวลานี้จากที่ได้มีการก่อสร้างเขื่อนเสร็จแล้ว ก็ทำให้ได้ลดความเสียหายพื้นที่นี้ลง พื้นที่ที่เคยน้ำท่วม 75,000 ไร่ ก็
ของโครงการเขื่อนขุนด่านปราการชล นายสุรชัย ศรีสารคาม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก และจังหวัดพิษ
จากหยาดเหงื่อเล็กๆหยดลงบนพื้นดิน กลับเป็นทรายกลายเป็นแรงและแรงกาย ที่ทุ่มเทด้วยหัวใจให้เราได้มีน้ำเอาไว้ใช้ สร้างเขื่อนทำฝายไว้ทั่วไทย พื้นดิน คือหยดเหงื่อของพ่อ เหนื่อยหัวใจและกายเพียงใด ไม่เคยลืมพระคุณ พ่อหลวง